สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบ้านน๊อคดาวครับ นี่ครับบ้านน๊อคดาวครับ อ้าว จูเนียร์ อยู่คนเดียวบ่ <laughs> เย็นดีบ่ครับ นี่ครับ บ้านน๊อคดาวหนึ่งห้องนอน นี่ครับ นี่ครับตรงหน้าต่างเรียบร้อยเลยครับ นี่ บ้านน๊อคดาว บ้านน้อยจูเนียร์ บ้านหลังน้อยน้องจูเนียร์ เฮ็ดไว้ให้จูเนียร์ ยามใหญ่ ให้มาอยู่นี่ นี่ครับ นะครับเบิ่งรอบข้างก่อน นี่
โอ้ย
<laughs> นี่ครับ เป็นตาอยู่เด้ เฮ็ดไว้ให้จูเนียร์ ใหญ่ขึ้น ถ้าเที่ยได้พาผู้สาวมาขากของ <laughs> แม่นบ่เนี่ย ฮะ แม่นบ่ครับ
แม่นหยัง
แม่นบ่ แม่นหยัง <laughs> หลังเติ้งก็เป็นระเบียงอย่างดีไปเลยครับ นี่ นี่ มีหม่องนั่งอย่างดีเลย เฮ็ดไว้ให้อย่างดี
เฮ้ย
นี่ครับ ที่นงที่นอนมีหมด ที่นงที่นอนมีหมด แต่ว่าพ่อเราล็อกไว้ นี่ครับ บ้านน๊อคดาว
ไดโนเสาร์
บ้านน๊อคดาวน้องจูเนียร์ บ้านน๊อคดาวน้องจูเนียร์ พาผู้สาวมานอนติ ฮะ
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นพาผู้สาวมานอนติ
ไปเลย มีแค่สี่คนเอง
โอ้ นอนได้คนเดียวเหรอ นอนสองคนก็ได้
ข้างในนอนได้หลายคน
ได้หลายคนอยู่ มาลูกป้ากลับบ้าน
เอากลับไป
<laughs> ไปแล้วครับผม ให้เบิ่งเพียงเท่านี้ครับ บ้านน๊อคดาว น้องจูเนียร์ อ่ะ ฝากบายบายเพื่อนๆหน่อย
ยังไม่บายบาย
โอ้ พ่อจะกลับบ้านแล้วนี่
ยังไม่กลับ
โอ้ กลับก็เด้อ นี่นะครับ บ้านน๊อคดาว บ๊ายบาย